สามสิ่งที่อยู่ใกล้แล้วจะทำให้เรามีความสุข
ครับ
นั่นก็คือหนึ่งธรรมชาติ
ธรรมชาติ
สองกัลยาณมิตร
กัลยาณมิตร
สามสมาธิภาวนา
สมาธิภาวนา
ลูกรู้ไหมว่าทำไมสามสิ่งนี้เมื่อเราอยู่ใกล้แล้วเนี่ยจะทำให้มีความสุข
ทำไมครับ
หนึ่งธรรมชาติ ที่เราอยู่ใกล้แล้วทำให้เรามีความสุข
อืม
ลูกก็ลองสังเกตอย่างตอนนี้อ่ะเรามานั่งอยู่ท่ามกลางลำธารใช่ไหม
ครับ
เราจะรู้สึกว่าผ่อนคลาย
ครับ
สดชื่นรื่นรมในหัวใจมากๆโดยที่ไม่ต้องพยายามทำอะไรเลย
ครับ ครับ
สายลมอ่อนๆ
อืม
ความเย็นจากสายน้ำ
ครับ
แล้วก็ความสดชื่น
ครับ
เป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้เลยและสิ่งเหล่านี้มันทำให้เราเนี่ยผ่อนคลายไหม
ครับ ผ่อนคลายครับ
เนี่ยการอยู่ใกล้ธรรมชาติมันจะทำให้เรานะผ่อนคลายโดยอัตโนมัติ
ครับ
ตึงเครียดมาเมื่อไหร่เข้าไปอยู่ใกล้ๆธรรมชาติเราจะรู้สึกขึ้นมาเลยว่าเราอะสดชื่นรื่นรม
ครับ
แล้วสองกัลยาณมิตรก็คือคนที่เป็นแหล่งพลังงานทางบวก
ครับ
เวลาเราไปอยู่ใกล้ๆเขาแล้วเนี่ยเราจะได้ความคิดดีๆได้แรงบันดาลใจดีๆได้ฟังอะไรดีๆ
ครับ
แล้วก็ได้แบบอย่างดีๆ เราจะรู้สึกว่าเออชีวิตมันมีพลังงานที่จะทำให้เราอ่ะกล้าที่จะลุกขึ้นมาสร้างสรรค์พัฒนาอะไรต่อไป
อืม ครับ
ในทำนองกลับกันถ้าเราไปอยู่ใกล้คนที่คิดลบพูดลบทำลบ
ครับ
ก็มีแต่หดหู่ท้อแท้ดีไม่ดีซึมเศร้าจะถามหา
อืม เออ ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วสามสมาธิภาวนาทุกวันถ้าเราได้นั่งสงบสงบ ทุกๆวันนะ
ครับ
ตื่นเช้ามาก็ดีก่อนนอนก็ดีหาเวลานั่งสงบสงบสักห้านาทีสิบนาที
ครับ
เราจะสัมผัสได้เลยว่าในความสงบนั้นนะมันมีความปลอดโปร่งโล่งเบา
ครับ
เหมือนกับว่าเรามีธารน้ำพุอยู่ภายในนะเราจะสดชื่นรื่นรมโดยที่ไม่ต้องพยายามทำอะไรเลย
ครับ
นี่เป็นความสงบที่มันเป็นผลดีต่อชีวิตเพราะว่าอะไรกายกับใจมันได้พักผ่อน
ครับ
สารแห่งความสุขมันก็จะไหลหลั่งถังท้นอาบไปทั่วสารพางกาย
อืม
ดีต่อกายดีต่อคุณภาพชีวิต
ครับ
นี่คือสามสิ่งที่อยู่ใกล้แล้วมีความสุข